แม่ก่อนนะนี่นะคะ วันนี้แม่มุ้ยจะให้เป็นข้าวหอมกับตับนะคะ ตับที่ย่างแม่มุ้ยจะเอาไปล้างน้ำเปล่าน้ำร้อนนะจ๊ะให้มันหายเค็มนะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าอย่างเงี้ยคือซูชิตับนะ กัญชาจะชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยจะทำให้ดูนะ นี่นะคะ ปั้นออกมาก้อนกลมๆอย่างนี้นะ นี่นะคะอ่ะแล้วก็ใส่ปาก เนี่ยเห็นไหม นี่เลยน้องชอบกินแบบนี้นะคะ ต้องให้แม่ป้อนนะคะ ซูชิตับนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะถนัดอาหารเม็ด ถ้าเป็นข้าว ถ้าเป็นข้าวกับตับอย่างเงี้ยก็คือแม่ต้องป้อนนะ แม่ต้องป้อนนะ ก็คือนี่เห็นไหม ป้อนไม่ทันนะคะ ป้อนไม่ทันก็จะหมด นี่นะคะ ซูชิตับ แม่มุ้ยไม่ได้ให้กินทุกวันนะคะ ไม่ได้ให้กินทุกวันนะ ก็จะให้เป็นบาง เป็นอาทิตย์หนึ่งสลับกันไปให้น้องไม่เบื่ออาหารนะคะ แต่กัญชาก็ไม่น่าเบื่อหรอกอ้วนขนาดนี้ ที่จริงวันนี้จะไม่ให้กินด้วย เมื่อเช้าทำผิดไปอ่ะ ไปฉี่ห้องเก็บของอ่ะ แต่แม่สงสารนะ มาข่วนแม่อยู่นั่นอ่ะ ดื้อกัญชา ใครว่ากัญชาน่ารัก กัญชาดื้อจะตาย เห็นไหมคะ น้องชอบเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม แต่แม่ถาม เอาอีกไหมอ่ะ เอาอีกนะคะ สะกิดแม่ใหญ่เลยนะ เอาอีกไหมอ่ะ โอเค โอเค คอย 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 แม่ทำให้ จะหมดแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย แม่แม่บ้าน ไอ้ลูกๆบ้านไหนเป็นแบบนี้มั้งคะ ถ้ากินซูชิตับต้องป้อนนะ ต้องกระปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะ ชอบมาก กัญชาชอบมาก ชอบสุดๆเลย ถ้าเป็นอาหารเม็ดไม่ต้องป้อนนะคะ ถ้าเป็นอาหารเม็ดไม่ต้องป้อนนะ แต่ถ้าเป็นซูชิตับต้องป้อนนะคะ อืม ดู อีกสองคำ แม่ก็จะป้อนอย่างเงี้ยนะคะ จนหมดชาม จนหมดชามนะ อีกสามคำ หมดแล้วลูก กินเก่งมากนะคะ ใครว่ากัญชากินไม่เก่งนะ กินเก่งมากนะ ตัวอ้วนขนาดนี้นะ อ่า หมดแล้วเห็นไหม หมดแล้วค่ะ ให้น้องเลียชามเลย โอ้โห ตอนเลียเลียได้นะคะ แต่ถ้าเกิดยังเป็นยังเยอะอยู่นี่แม่ต้องปั้นก้อนกลมๆให้เขานะ แหม เป็นไง แม่เลี้ยงกัญชานะคะ แม่ก็จะเลี้ยงแบบนี้นะ โอเคครับ อิ่มแล้วครับผม บ๊ายบาย <laughs> กินข้าวกัญชากินข้าว